โอเคครับมาวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ไม่ต้องหนักหัวมากนะครับนะกับหัวข้อที่มีชื่อว่าอะไรทำให้หุ้นขึ้นนะอ่าหัวข้อนี้เนี่ยผมไปหยิบมาจากน้องคนหนึ่งที่คอมเมนต์ไว้ที่คลิปก่อนๆนะครับว่าพี่ครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าทำไมหุ้นที่ผมถือเนี่ยมันถึงขึ้นไปได้หรือว่าทำไมหุ้นที่ผมคิดมาแล้วว่ามันดีเนี่ยมันถึง ไม่ได้หุ้นขึ้นตามนั้นวะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะผมคิดว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับเพราะถ้าเกิดผมลองถามอ่ะผมลองถามไปก็ได้ยกตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้หุ้น NVIDIA ขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างก็ได้นะครับนะหรืออะไรที่ทำให้คนไม่ค่อยสนใจตลาดหุ้นไทยแบบเนี้ยคุณลองคอมเมนต์เข้ามานะผมไม่รู้นะว่าตอนนี้คุณคอมเมนต์อะไรกันอยู่นะแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยวันที่คลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วเนี่ยแล้วผมมานั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็คงที่จะเจอคนเข้ามาคอมเมนต์สัก สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้วก็มีประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เหตุผลนะครับที่ทำให้หุ้น NVIDIA ขึ้นหรือว่าทำให้ตลาดหุ้นไทยไม่ไปแบบเนี้ยเพราะเราเนี่ยพยายามที่จะหาเหตุผลต่างๆเนี่ยมา support ผลที่มันเกิดไปแล้วนะครับอ่ะผมลองพนันกับคุณได้เลยนะครับว่าสมมติ วันนี้หุ้นอะไรขึ้นดีอ่าสมมติเมื่ออ่าสมมติว่าช่วงนี้หุ้น แมคโดนัลล์ อาจจะขึ้นเยอะนะครับขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมพนันได้เลยนะครับให้คุณลองไปเปิดข่าวนะครับว่าอะไรทำให้หุ้น แมคโดนัลล์ ขึ้นนะครับคุณจะเจอประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ โพสต์ซึ่งแต่ละโพสต์เนี่ยก็จะเขียนเหตุผลต่างกันนะครับบางเหตุผลก็จะบอกว่า เงินเนี่ยมันย้ายนะครับจากหุ้นเทคโนโลยีมาหุ้นสาย defensive แล้วบางคนเนี่ยก็จะให้เหตุผลว่าเพราะที่อเมริกาเนี่ยกำลังจะปล่อยเมนูใหม่นะครับเป็นเมนูห้าดอลลาร์ five meal five dollar meals นะครับที่จะมาชนะตลาดอาหารราคาถูกได้อะไรประมาณนี้นะครับมันเหตุผลเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้เรามาคุยกันตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเราหาข้อสรุปไม่ได้มันแล้วแต่คนจะมองจริงๆแต่ถ้าเกิดวันนี้น้องคนนั้นเนี่ยมาถามผมผมก็จะมาแชร์มุมมองของผมให้นะครับว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยที่มีไม่ได้เยอะกว่าใครสักเท่าไหร่นะแต่ผมอยากที่จะสรุปออกมาให้เพื่อนๆเนี่ย เอาไปใช้เป็นประโยชน์หรือว่าเอาไปต่อยอดเป็นแนวคิดต่อๆไปนะครับว่าอะไรที่ผมมองว่าทำให้หุ้นที่เราจะถือหรือว่ามีอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นหรือว่าลงได้นะครับนะโดยที่ผมเนี่ยจะสรุปมาแค่สามปัจจัยนะครับแค่สามปัจจัยหลักๆเลยนะครับผมว่าไอ้สามตัวนี้คือสำคัญที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับนะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยระหว่างรอนะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยว่าอะไรทำให้หุ้น NVIDIA ขึ้นและอะไรทำให้ตลาดไทยไม่ไปไหนนะครับเราจะมาดูกันว่าที่ผมบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลต่างกันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันมีสูตรสำเร็จของมันนะครับนะอันนี้คือ สูตรของผมละกันนะผมจะให้เป็นสามวงกลมนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับอ่าแบบนี้นะครับซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกันนะครับ ก้อนแรกก่อนก้อนแรกก่อนนะครับคือตัว E นะครับ E ย่อมาจาก earning ครับ อ่าสะกดถูกไหมนะ <laughs> earnings นะครับ คือกำไรของบริษัทนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเรากำลังที่จะไปดูธุรกิจเนี่ย บางคนก็อาจจะไปดูว่าเขาประกอบธุรกิจอะไร ไปดูว่าธุรกิจเขาเนี่ยไปล้อกันกับเมกะเทรนด์หรือเปล่า ไปล้อกับอ่าเทรนด์ของโลกหรือเปล่า หรือว่าอ่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยธุรกิจแบบไหนได้ประโยชน์ไหมเห็นไหมว่ามันมีหลายเหตุผลมากเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาจบที่ผลประกอบการของบริษัทครับ สมมุติว่าผมบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยแย่มากเลยนะครับ ประเทศไทยแย่มากเลย แต่โรงพยาบาลทำรายได้ได้ดีขึ้นกำไรเยอะขึ้น ถามว่าหุ้นโรงพยาบาล จะลงถล่มไปกับประเทศไทยไหม ผมว่าก็ไม่นะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันดูแย่ แต่ธุรกิจของเขาอะหุ้นที่เราถือเนี่ยมันทำตัวดีขึ้นทำไมมันถึงต้องลงไปกับเพื่อนด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูแค่เรื่องผมประกอบผลประกอบการอย่างเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้หุ้นพอที่จะขึ้นไปได้นะครับอ่ะหรือสมมุติผมบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยขึ้นแรงมากเลย แต่ทำไมมีหุ้นบางตัวที่ลงสวนตลาด เพราะบางทีเนี่ยผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นหรือว่า earning เนี่ย มันไม่ได้ดีไงนะครับ สมมุติว่าตลาดอเมริกาโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นของคุณขาดทุนปีละพันล้านแบบนี้คุณจะเอาอะไรไปให้หุ้นตัวนั้นมันราคาขึ้น นอกจากเป็นสตาร์ทอัพที่ขายฝันเยอะๆถูกไหมครับ แบบเนี้ยมันก็ยากที่จะให้หุ้นขึ้นไปด้วยนะครับอ่ะบางคนอาจจะบอกว่า พี่ครับแต่ว่าผมเป็นนักลงทุนสายหุ้นปันผลอ่ะหุ้นปันผลนะครับทำไมผมต้องมาดูตัวกำไรด้วยในเมื่อสุดท้ายแล้ว ผมก็ลงทุนจากตัวปันผลเป็นหลักมาเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆเห็นภาพนะครับ เวลาเราดูเรื่องปันผลเนี่ยบางคนคิดว่าปันผลเนี่ยมันคือจุดสุดยอดของหุ้นนะครับ แต่ผมจะบอกว่าปันผลเนี่ย มันคือล่างสุดเลยนะครับ ล่างสุดเลย ไอเนี้ยไอเนี้ยคือปันผลนะครับ บนสุดเนี่ยคือ revenue นะครับ หรือว่ารายได้ อันนี้ผมพูดตามหลักธุรกิจ ตามหลักบัญชี ตามหลักการเงินทุกอย่างเลยนะ คือเวลาคุณได้รายได้มาเนี่ยนะครับ ธุรกิจดี อันนี้เราเราสมมติฐานว่าธุรกิจดีกันนะ ธุรกิจดีเนี่ยหารายได้ได้เยอะนะครับ ถามว่าคุณจะมาจ่ายปันผลเลยได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องจ่ายต้นทุนสินค้าก่อน ก่อนนะครับ หรือที่เราเรียกว่า cost นะครับอ่ะ หัก cost ก่อนเลยนะครับอ่ะใครดูคลิปนี้คือได้ความรู้เรื่องบัญชีไปด้วยครับเนี่ย หัก cost ก่อน ถามว่าเราจ่ายต้นทุนสินค้าไปแล้ว เราจ่ายปันผลได้หรือยัง ยังนะครับ เราต้องไปจ่ายค่าพนักงานและค่าการตลาดก่อน เรียกว่า เอส จี แอนด์ เอ ครับอ่า โอ้ยพี่จ่ายค่าของจ่ายค่าคนจ่ายค่าการตลาดแล้ว จ่ายปันผลได้ยัง ยังไม่ได้ครับ ต้องไปจ่ายค่าพวก อาร์ แอนด์ ดี อะไรพวกนี้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่สามารถขายไปวันๆได้นะครับ อย่างสมมุติว่าผมเปิดร้านขายลาบูบูแบบนี้ผมได้กำไรมา ผมก็อาจจะไม่ต้องเอาเงินย้อนกลับไปพัฒนาธุรกิจอะไรของผมมากถูกไหมครับ อย่างมากผมก็อาจจะเอาเงินไปซื้อเครื่องอ่าช่วยแพ็คของมั้งนะครับทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นธุรกิจเทคโนโลยีใหญ่ๆ เช่นสมมุติเป็น Intel ก็ได้อะยกตัวอย่างดีมากเลย Intel แบบนี้ขายของได้กำไรเยอะๆ ถามว่าถ้าไม่เอาเงินไปลงทุนเลยแบบ Intel แบบนี้หรือว่าลงทุนน้อยมาก ไม่ค่อยขยันลงทุน ไม่ค่อยขยันพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เฉลยก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาจะตามคู่แข่งไม่ทัน และสุดท้ายแล้วรายได้ที่เขาเคยได้ก็จะไม่ได้อีกแล้ว หรือว่าทำได้ไม่ดีเท่าแต่ก่อนแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคุณจ่ายค่าต้นทุน จ่ายค่าคน จ่ายค่าการตลาดแล้ว ก่อนที่คุณจะมาจ่ายปันผล คุณหันกลับมาพัฒนาบริษัทตัวเองก่อนนะครับ ก็คือพวก อาร์ แอนด์ ดี Research and Development นะครับ อ่ะ โอเคครับพี่บริษัทผมพัฒนาตัวเองเสร็จแล้วนะครับ จ่ายปันผลได้ยัง ยังไม่ได้นะครับ บางทีบริษัทของคุณเนี่ยก็ยังไปกู้เงินธนาคารมา หรือว่าไปกู้เพื่อน กู้บริษัทข้างๆมานะครับ เราเลยต้องจ่ายดอกเบี้ยครับเนาะ อ่า หักไปครับ โอเค อ่ะ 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 จ่ายก็ได้ จ่ายดอกเบี้ยเสร็จแล้ว จ่ายปันผลได้ยัง ยังไม่ได้นะครับ คุณลืมค่ะ จ่ายค่าส่วยให้ประเทศนะครับ หรือที่เราเรียกว่าภาษีนะครับ อ่า จ่ายภาษีเนี่ยแหละนะครับ เราจ่ายค่าของ จ่ายค่าคน จ่ายค่าพัฒนาตัวเอง จ่ายดอกเบี้ย จ่ายภาษีปุ๊บ ไอ้พวกนี้จ่ายเสร็จแล้วเราถึงจะเหลือกำไรนะครับ เหลือ earning นะครับ เหลือ earning นะครับ เสร็จแล้วเราเหลือกำไรเนี่ย ถามว่าเราจะมาจ่ายปันผลเลยไหม อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าผู้บริหารของบริษัทเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจยังไงบ้าง อย่างสมมติ เอ ไอ เอส อย่างเงี้ย อ่ะ อ่า ตัวโทรศัพท์มือถือบ้านเราเนี้ย อาจจะมีนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับ แบบเนี้ย อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเขาได้กำไรมา หนึ่งร้อย เขาก็จะมีเงินมาจ่ายปันผลให้เพื่อนๆเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบ บาทนะครับ เห็นไหม ไอตัวปันผลเนี่ยมันคือผลสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องไปดู เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะลงทุนในหุ้นปันผลเนี่ย เพื่อนๆอย่าไปดูแต่ตัวประวัติการจ่ายปันผลย้อนหลังนะครับ ต้องไปดูตัวธุรกิจว่าธุรกิจมันดีไหม เพราะถ้าธุรกิจมันดี มันก็มีตังค์มาจ่ายปันผลเองนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูแต่ปันผล แต่ธุรกิจมันไม่ดีสักวันหนึ่งปันผลเพื่อนๆจะไม่ได้อีกเลยนะครับนะ ลองไปดูก็ได้มีหลายธุรกิจมากเลยที่เมื่อก่อนจ่ายแล้วหลังๆก็จะเริ่มจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง หรือปันผลไม่เพิ่มแล้วหลังๆก็คือจ่ายไม่ไหวแล้ว เพราะว่าธุรกิจเขามันไม่ดีนะครับเนาะ ซึ่งไอเนี้ยเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเขาได้กำไรมาถามว่าเขาต้องจ่ายปันผลไหม ผมบอกแล้วนะครับว่ามันแล้วแต่นโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางธุรกิจเขามองว่า มันยังไม่ใช่ช่วงที่เขาต้องจ่ายปันผลนะเขาเอาเงินย้อนกลับไปพัฒนาตัวเองเพิ่มดีกว่า เช่นพวก Amazon นะครับไอตัว e-commerce แบบนี้เขาอาจจะบอกว่าไอปันผลเนี่ย นักลงทุนแบบหนึ่งเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้วันหลังเดี๋ยวให้แน่นอน แต่ตอนนี้เนี่ยขอเอาเงินตรงนั้นอะมาพัฒนาธุรกิจของเราก่อน เพราะถ้าเกิดเราพัฒนาธุรกิจของเราวันนี้ สมมุติว่าอาจจะเว็บไซต์โหลดเร็วขึ้น อาจจะส่งของได้ไวขึ้นอะไรแบบนี้มีสินค้ามากขึ้น ไอตัวรายได้ของเราเนี่ยมันก็จะโตมากขึ้นนะครับอ่าเริ่มเป็นก้อนใหญ่ รายได้มันมากขึ้นเนี่ย ไอตัว earning เนี่ยตัวผลประกอบการมันก็โตนะครับตัวผลประกอบการโต ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะจ่ายปันผลได้แล้ว ไอตัวปันผลของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะโต มันก็จะก้อนใหญ่มากขึ้น เห็นไหมครับ มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในเหตุผลแรกก่อนสำหรับผมนะครับที่จะทำให้หุ้นขึ้นไปได้เนี่ยคือตัวผลประกอบการ จะเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจดีเนี่ยมันเอ้ยจะเศรษฐกิจดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งเพราะว่าต่อให้เศรษฐกิจห่วย แต่ธุรกิจของคุณดีตลาดมันก็เอาคุณไม่ลงหรอกครับนะอันนี้สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมนะครับเอาเราแค่คุยกันเรื่องเดียวกันนะครับนะอ่ะแต่บางคนก็บอกว่าพี่ครับ หุ้นบางตัวที่ผมถือเนี่ย ผมว่ามันก็มีกำไรนะมันก็ไม่ได้แย่นะทำไมถึง หุ้นไม่ขึ้นวะนะครับเราก็เลยมาดูมุมที่สองนะครับมุมที่สองสำหรับผมนะครับเป็นตัว E เหมือนกันนะครับ E เหมือนกันเลยนะครับแต่ E ตัวนี้ย่อมาจาก expectation ครับ อ่าบางคนอาจจะเพิ่งมาเจอนะครับแล้วก็งงว่าทำไมผมชอบใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปแล้วได้ประโยชน์กลับไปนะซึ่งพวกศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาคำพวกนี้เนี่ยไปหาความรู้ต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับหุ้นการลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะต้องเจอศัพท์พวกนี้แน่นอนและเวลาที่คุณเจอเนี่ยคุณจะได้เข้าใจจะได้หาความรู้เพิ่มเติมเองได้นะครับนะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะครับ expectation คืออะไรนะครับผมลองยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าบริษัทที่คุณถือเนี่ยมีกำไรที่ดีมากเลย แต่ คุณไปถือธุรกิจ ยาสูบแบบเนี้ยยาสูบ นะครับถามว่าตลาดจะคาดหวังอะไรกับธุรกิจยาสูบมากไหม มันก็อาจจะไม่ได้มากเพราะเราอาจจะไม่เราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับสมมุติว่าผมบอกเพื่อนๆว่าในอีกสิบปีข้างหน้าคนดูดบุหรี่ทั่วทั้งโลกจะโตเป็นสองเท่า โอ้โห มันมันนึกภาพยากเนาะเทียบกับในอีกสองปีข้างหน้าคนใช้โทรศัพท์ซัมซุงจะเพิ่มเป็นสองเท่าเฮ้ยไอแบบนี้อาจจะมีภาพมากกว่าคนดูดบุหรี่เพิ่มขึ้นสองเท่าเห็นไหมครับไอแบบนี้เนี่ยแปลว่าความคาดหวังของตลาดเนี่ยที่มีต่อธุรกิจยาสูบก็อาจจะไม่ได้เยอะมากบริษัทไหนที่แบกความคาดหวังไว้ไม่ได้เยอะมากมันก็อาจจะ ไม่ได้มีแรงในการดันราคาหุ้นตัวเองไปเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนฟังมาแล้วเนี่ยเริ่มคุ้นๆแล้วนะครับ ไอตัวเลขหนึ่งที่คล้ายๆตัวนี้เนี่ยมันคือตัว พี อี นะครับเนาะ พี อี นะครับ แต่ผมอธิบายง่ายเป็นความคาดหวังแล้วกัน ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าบริษัทของคุณเนี่ยหากำไรได้ปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาท แต่บริษัทของคุณเป็น NVIDIA แบบเนี้ย ถามว่าหุ้นมันจะขึ้นได้ไหมอ่าคุณก็อาจจะยังตอบผมไม่ได้ เพราะว่าคุณเห็นแค่กำไรปีนี้ สมมุติว่าปีหน้าผลประกอบการนะครับ ผลประกอบการออกมาปุ๊บ จาก หนึ่งแสน บาทในวันนี้ โตกลายเป็น หนึ่งล้านบาท โตขึ้น สิบ เท่า คุณเริ่มมีความคาดหวังกับบริษัท NVIDIA แล้วว่า หู ปีนี้มันทำกำไรเพิ่มขึ้นได้ตั้ง สิบ เท่า ปีหน้าขอสัก สอง เท่าได้ปะล่ะ สองเท่าอาจจะดูง่ายไป ขอสัก ห้า เท่าได้ปะล่ะ เห็นไหมว่าบริษัท NVIDIA เนี่ยเริ่มแบกความคาดหวังของตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเขาแบกเยอะ ราคาหุ้นยิ่งไปได้ไกลนะครับ เพราะสมมุติว่าคุณมาดูที่สมการตัว พี อี เนี่ย พี อี นะครับ พี อี เนี่ยสมมุติว่าบางคนเนี่ยบอกว่า พี อี เนี่ยก็คือเหมือนกับเราให้ราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นกี่เท่าของกำไรที่เขาได้นะ สมมุติผมบอกว่า สิบ เท่านะครับ สิบ เท่า กำไรปีนี้เนี่ยอาจจะได้มาแค่ร้อยเดียวนะครับ ร้อยบาทก็ได้ แต่เพราะตลาดให้ความคาดหวังบริษัทนี้ตั้ง สิบ เท่าของกำไรหุ้นของเขาเนี่ย P ก็คือ price นะครับ เลยมีราคาเท่าไหร่ครับ อ่ะ ย้ายเลขคูณกันนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งๆที่กำไรของเขาเนี่ยมีแค่ร้อยเดียวเอง เห็นไหมครับ สมมุติว่าตลาดไม่ได้คาดหวังแค่ สิบ เท่า แต่คาดหวัง ยี่สิบ เท่า แบบเนี้ยหุ้นจะราคาแค่ หนึ่งพัน ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ หุ้นจะราคา สองพัน บาทแทน ทั้งๆที่กำไรนะครับที่บริษัททำได้เท่าเดิมเลย ทำงานเก่งเท่าเดิม ผลประกอบการเท่าเดิม แต่เพราะตลาดคาดหวังมากยิ่งขึ้น ราคาหุ้นก็เลยขึ้นตามนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ให้เพื่อนๆมาเชื่อคณิตศาสตร์กองแก๊งแบบนี้นะครับ แต่ให้เพื่อนๆฟังแล้วไปพิสูจน์ดูในตลาดนะว่าที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถามว่าโอ้โห บริษัทไหนเนี่ยให้ พี อี ตั้งหรือว่าให้ความคาดหวังตั้ง ยี่สิบ เท่า เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยนะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศนะที่ผมมองว่าเราให้ความคาดหวังกับหุ้นค่อนข้างเยอะมากๆนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ ยี่สิบ เท่า เช่นพวกบริษัทเทคนะครับ บางที่ก็เริ่มเป็นอย่างนั้นแล้ว เช่นอาจจะ Google มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ Microsoft อย่างเงี้ย สามสิบ เท่านะครับ สามสิบ เท่า แบบนี้เห็นไหม สามสิบ เท่า อ่ะ สมมติ Microsoft สามสิบ เท่าก็ได้ สมมติ Microsoft หาอะไร หากำไรได้ปีละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ตลาดให้ความคาดหวัง สามสิบ เท่า หุ้นจะราคา สองพัน ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ ก็จะราคา สามพัน แทน เพราะบริษัท Microsoft แบกความคาดหวังของตลาดไว้เยอะนะครับ แต่สมมุติว่าคุณลองมาดูอย่างธุรกิจ อ่า เอาเป็น อ่า แบงก์ก็ได้ แบงก์ในไทยนะครับ แบงก์ในไทยเนี่ยถามว่าคนจะไปคาดหวังให้มัน แบบคาดหวังการเติบโตเท่ากับ Microsoft ได้ไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับแบงก์ในไทยเนี่ยผมคิดว่าความคาดหวังเนี่ยแบกไว้ไม่เกินแปดเท่านะครับ ไม่น่าเกินแปดเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรหาได้เท่ากันเลยแต่ความคาดหวังเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากๆนะครับ หุ้นเนี่ยจาก สามพัน ก็เลยเหลือแค่แปดร้อยนะครับคุณก็ลองไปดูก็ได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าลองไปพิสูจน์นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าหุ้นแบงก์เนี่ยมันเป็นหุ้นที่อาจจะ ไม่ได้โตได้สิบเท่าร้อยเท่าเหมือนกับหุ้นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เวลาเกิดวิกฤตเนี่ยคุณคุณก็จะพอเห็นว่าเวลาเกิดวิกฤตทีธนาคารนี่เจ็บหนักมากๆเลยทั้งหนี้เสียทั้งเศรษฐกิจขาลงอ่ะดอกเบี้ยลงอ่ะอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ธนาคารน่าจะเป็นคนแรกๆเหมือนกันที่โดนความคาดหวังก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับหุ้นเทคโนโลยีนะครับเนาะโอเคนะอันนี้ตัวที่สองนะครับคือ expectation ความคาดหวังพอเห็นภาพกันไหมครับเนาะโอเคนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าพี่ครับ หุ้นบางตัวเนี่ยเป็นหุ้นเทคโนโลยีผลประกอบการก็ดีความคาดหวังก็เยอะนะครับ ทำไมมันยังไม่ขึ้นไปอีกเพราะเราขาดวงกลมวงที่สามไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าผมพูดไปแล้วน่าจะขัดใจหลายคนนะแต่อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวผมแล้วกันผมต้องหยิบมาจริงๆนะครับคือ เจ้ามือครับอ่าเจ้ามือนะครับคืออะไรผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าหุ้นของคุณเนี่ยถูก ถูกคนกลุ่มหนึ่งนะครับถือหุ้นไว้จำนวนเยอะมากเลยนะครับแล้วเขาไม่อยากให้หุ้นตัวนี้ขึ้นเนี่ยเขาก็แค่ ใช้หุ้นในมือของเขาเนี่ยขายใส่ตลาดนะครับขายไปเรื่อยๆเนี่ยหุ้นผลประกอบการดีกูก็ขายนะครับขายใส่ขายใส่เพื่อกดราคาไม่ให้หุ้นไปไหนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันถามว่าเขาจะทำแบบนั้นไปทำไมเพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะวางแผนเก็บของหรือทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่เจ้ามือสามารถคุมตลาดได้นะครับนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยพี่มัน จริงเหรอวะแบบสมมุติว่าผมไปซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆในประเทศไทยแบบนี้อย่างปตท เอ โอ ที ซี พี โอ อย่างเงี้ยถามว่าเจ้ามือมันจะมาคุมตลาดได้ยังไงหุ้นตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ คุณก็ลองไปดูนะครับนะอ่าคุณถ้าเกิดว่าคุณอยากศึกษาเรื่องนี้ต่อนะครับผมให้คุณลองไปดูเรื่อง bid offer นะครับ bid offer นะครับ อ่าก็คือเหมือนกับว่าสมมุติว่าคุณจะทำราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าอย่างหุ้นปตทสมมุติสี่สิบบาทแล้วกันนะครับสี่สิบบาทอยากให้หุ้นตัวนี้เนี่ยมันดูดีนะครับผมก็แค่ซื้อหุ้นปตทเยอะๆนะครับจากสี่สิบเนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นสี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองเสร็จแล้วเราก็ซื้อหุ้นต่ออีกวันหนึ่งให้เป็นสี่สิบห้านะครับอ่าพอคนที่ดูกราฟนะครับเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหหุ้นปตทจากสี่สิบเป็นสี่สิบสองเป็นสี่สิบห้านี่มันขาขึ้นนะชัดนี่ไงทำราคาหุ้นตัวใหญ่ได้แล้วนะครับถามว่าจำนวนเงินต้องใช้เยอะไหมคุณก็ลองเอาไปคูณดูนะครับว่าจำนวนเงินที่ต้องใช้ในช่องนึงเนี่ย คูณกับราคาหุ้นณตอนนั้นต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ซึ่งผมก็คิดว่าก็คงไม่กี่บาทนะครับอ่ะผมลองยกตัวอย่างให้สมมุติว่าเอาเป็นทำราคาหุ้นที่บริษัทไม่ใหญ่มากในประเทศไทยแล้วกันไซส์กลางๆนะครับสักเซ็ตร้อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้เงินประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านนะครับ คุณก็จะบอกว่า โอ้โห เงิน หนึ่งพัน ล้านเลยนะพี่ แบบเนี้ยมันน่าจะยากนะ สำหรับเราเนี่ยสำหรับพวกเรานะครับ พันล้านเนี่ยอาจจะมองว่าเยอะนะครับ เยอะแน่นอนนะครับ แต่สำหรับในตลาดหุ้นหรือว่าระดับเจ้ามือเนี่ย หนึ่งพัน ล้านเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอา หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมาถล่มใส่หุ้นไทยตัวเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณสามารถทำราคาได้ทำราคาได้เลยนะครับ แต่ไอตัวนี้เนี่ยผมจะดอกจันเอาไว้นะ เพราะ เรื่องเจ้ามือเนี่ยคุณจะสามารถทำให้มันเนี่ยเป็นปัญหาที่เล็กลงได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปลงทุนในตลาดที่ใหญ่ขึ้นได้เหมือนกับที่เมื่อกี้เพื่อนๆกำลังขมวดคิ้วใส่ผมนะครับว่าเอ้ยพี่ครับหุ้นใหญ่ๆมันจะคุมราคาได้ยังไงนะครับ หุ้นใหญ่ๆนะครับก็คุมยากถ้ามันใหญ่พอนะ สมมุติว่าคุณเอาเงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยเอา หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ มาเทใส่หุ้นไทยเนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมาคุณจะเห็นข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับข่าวหุ้นนะครับ เขียนว่ามือมืดถล่มหุ้นยับนะครับด้วยเงินแค่ หนึ่งพัน ล้านบาทเองนะแต่สมมติว่าคุณเอาเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยไปเทใส่หุ้น NVIDIA ที่อเมริกาเงี้ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับมันจะแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยเทียบเป็น ยู เอส ดี เท่ากับเท่าไหร่ครับเอ่อ เท่าไหร่หาร สามสิบ ถูกไหมก็ประมาณสัก สามสิบ ล้าน ยู เอส ดี อย่างนี้นะครับอ่ะมี สามสิบ ล้าน ยู เอส ดี และ สามสิบ ล้าน ยู เอส ดี สมมุติว่าหุ้นละเท่าไหร่วะ ประมาณสัก สี่ร้อย นะครับ ก็ สามสิบ ล้านใช่ไหมสามสิบ ล้านนะครับ หารตัดศูนย์ไปสองตัวนะอ่ะปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ก็เหลือประมาณ สามแสน หุ้นนะครับ คุณคิดว่ามันจะออกข่าวไหมว่าเช้านี้ที่อเมริกาเกิดมือมืดทุบเอ่อหุ้น NVIDIA ด้วยหุ้น สามแสน หุ้น หรือว่า สามหมื่น หุ้นอะไรประมาณเนี้ย มันดูเด็กน้อยมากเลยนะครับ มันแทบไม่มีผลกระทบอะไรเลย เพราะหุ้นตัวนั้นมันใหญ่มากพอที่เงินของเจ้ามือเนี่ยมันจะคุมได้ยากนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเจ้ามือเนี่ยเขาก็ไม่มานั่งคุมไอ้พวกหุ้นแบบนี้หรอก มันใช้เงินเยอะเกินไป ใช้แรงเยอะเกินไป สู้เขาเอาเงินเนี่ยไปคุมตลาดเล็กๆดีกว่า พวกไทยนะครับ อาจจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซียอะไรแบบนี้ คุมง่ายกว่าเยอะนะ ที่จะไปคุมหุ้นอเมริกาแบบนี้มันยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำหรับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะ เป็นข้อสรุปของผมในวันนี้แหละว่าอะไรทำให้หุ้นขึ้นหรือว่าลงนะสำหรับผมเนี่ยมีทั้งหมด สาม ข้อนะครับ อันแรกคือ earning หรือว่าผลประกอบการ ไม่เกี่ยวว่าหุ้นของคุณเนี่ยจะเป็นหุ้นเติบโตหรือว่าหุ้นปันผล สุดท้ายเนี่ยมันย้อนกลับมาที่บริษัทของคุณเนี่ยทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าทำงานได้ดีและมีตัว E ที่สอง คือ expectation หรือว่าตลาดให้ราคา ตลาดให้ความหวังกับบริษัทคุณเนี่ยยิ่งบริษัทแบกความหวังเยอะก็ยิ่งไปได้ไกล และถ้าเกิดตลาดคุณใหญ่พอจนเจ้ามือคุณเนี่ยมันน้อยมากนะครับนะมันก็จะสามารถคุมไม่ให้พวกเนี้ย ไปได้เนี่ยค่อนข้างยากนะยิ่งตลาดที่มีเล็กๆเนี่ยเจ้ามือก็คุมง่ายตลาดใหญ่ๆเจ้ามือก็คุมยากถ้าเจ้ามือคุมได้ยากมันก็เหลือแค่สองเรื่องนี้แหละถ้าบริษัททำตัวได้ดีและตลาดคาดหวังเยอะหุ้นมันก็ขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบริษัททำตลาดทำกำไรได้ดีแต่ว่าตลาดคาดหวังมากกว่านี้อย่าง Netflix อย่างเงี้ย Netflix ตลาดอาจจะคาดหวังให้ อะไรอ่ะคนดูเพิ่มขึ้นปีละสิบล้านคนแต่ปีนี้ทำเพิ่มได้แค่ห้าล้านคนถามว่าเพิ่มมาห้าล้านคนเยอะไหมก็เยอะแต่ตลาดมันคาดหวังสิบล้านคนไงหุ้นมันก็เลยไม่ไปนะครับเนาะนะคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะตอบคำถามเพื่อนนะครับว่าถ้าถามผมอะไรทำให้หุ้นขึ้นหรือว่าหุ้นลงได้นะครับนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เจอคำถามแบบนี้แล้วเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างหน่อยนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆคิดว่าอะไรทำให้หุ้นขึ้นหรือว่าหุ้นลงนะครับยิ่งเพื่อนๆฟังแล้วก็ตอบพิมพ์ตามอะไรเงี้ยมันมันจะยิ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเรื่องที่ตัวเองเพิ่งฟังไปเนี่ยมากขึ้นนะครับนะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยจากที่ผมบอกไปนะว่าผมใช้หลายแอปนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้แนะนำแอปที่มันใช้งานง่ายๆเนี่ยก็ลองเป็น Dime ก็ได้เดี๋ยวก็ลองไปกดโหลดใต้ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับเนาะก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ